นักชกนะครับจากนครพนมครับนักชกในมุมน้ำเงินวันนี้ขอต้อนรับนักชกจากมุมน้ำเงินแพนเค้ก ซี เค มวยไทยยิม
สาวจากริมแม่น้ำโขงนครพนมครับ แพนเค้ก ซี เค มวยไทยยิมวัยสิบแปดปีครับ สูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรครับวันนั้นนี่ต่อยในรูปแบบมวยรอบครับ
ชกในมุมแดงครับสำหรับค่ำคืนนี้จากบุรีรัมย์ครับ ขอต้อนรับนักชกในมุมแดงเพชรศรีนิล ส.พวงทอง
สาวจากจังหวัดลูกชิ้นยืนกินครับบุรีรัมย์ เพชรศรีนิลสอพวงทอง วันนี้เป็นดาร์บี้แมตช์ภาคอีสานนะครับ บุรีรัมย์กับนครพนม อ่ะมันแน่นอนครับวันนี้ครับเด็ดมวยเดือดครับศึกแห่งศักดิ์ศรี
sixty-eight fight, fifty-four victories.
มาดูครับยี่สิบกับสิบแปดโอ้โหสาวใสทีนเอจทั้งคู่ครับหนึ่งร้อยหกสิบเท่ากันครับ ประสบการณ์เนี่ยเพชรศรีนิลเหนือกว่าเล็กน้อยครับ โอ้เดินเข้าใส่เลยครับแพนเค้ก
แพนเค้กวันนี้ไม่ใช่นางเอกหนังครับเป็นนักมวยนะครับ และเก่งซะด้วยครับวันนี้เจอกับเพชรศรีนิล
โอ้ตัดแหม่ออกหมัดดีเลยครับแพนเค้ก
เป็นหมัดหน้านะครับหมัดฮุกซ้ายครับ เพชรศรีนิลยังเฉยๆครับอ้าวมีแข้งขวามาแล้ว
อืม สาวอีสานเหนือกับสาวอีสานใต้ครับอ่ะ โอ้จิ้มซ้ายดีแพนเค้ก โอ้ซ้ายโอ้มีปักศอกครับตามด้วยเข่าครับ
โอ้โหชวนทะเลาะก่อนเลยนะครับแพนเค้ก
โอ้วันนี้มาดุครับ โอ
วัยทีนเอ้จนะครับสิบแปดปีนะครับ เพชรศรีนิลนั้นยี่สิบปี
แอบ โอ้แต่ต้อนรับด้วยแข้งครับเพชรศรีนิล
เริ่มจะมานะครับ หนึ่งสองไม่ถึงครับแพนเค้กครับ หีบยันไว้
หนึ่งสองครับเตะคืนด้วยแข้งครับเพชรศรีนิล โอ้วันนี้มาแปลกครับแพนเค้กนี่ปกติมวยเข่านะครับ แหมวันนี้มาชิงเดินต่อยหมัดเลยครับ
แต่ก็น่าจะศึกษาสไตล์ของเพชรศรีนิลมาแล้วครับ
โอ้มียัดแข้งขวาเพชรศรีนิลดึงแหม คืนไม่ได้ครับ
จิ้มลำตัวสวยครับแพนเค้ก โอ้โหวันนี้ตั้งรับแบบใจเย็นเลยครับเพชรศรีนินครับ ไม่รีบร้อนไม่บุ่มบามครับดูจังหวะของแพนเค้ก ว่ามายังไงครับ
อืมแข้งขวาสวยครับเพชรศรีนิน
ขยับยังไม่ออกครับเอาเป็นหมัดนะครับ โอ้โหวันนี้เตรียมหมัดมาโดยเฉพาะเลยนะครับแพนเค้ก
เทลงไป โอ้ยมีสะบัดศอกครับแพนเค้ก โอ้โหน่าเสียวไส้โอ้แข้งซ้ายดีครับ โอ้ทานเงินครับคู่นี้ครับ
โอ้โหน่าจะดูกันยาวๆเลยครับแบบนี้ มองตารู้ใจกันเลยครับ
เสียบได้ไหมแพนเค้กโอ้ตั้งกำแพงขวางครับเพชรศรีนิน อ่ะวงในมาแล้ว โอ้รัดแน่นเลยครับแพนเค้ก
ดีคนละอย่างนะครับคู่นี้ มาแล้วครับแข้งขวา จิ้มลำตัวคืนครับแพนเค้ก
<laughs> เด้งเชือกถีบสักทีครับเพชรศรีนิน อ่ะยกแรกผ่านไปครับโอ้ ศักดิ์ศรีสาวอีสานครับดูภาพช้าครับ หวดแข้งขวาเพชรศรีนินแพนเค้กจิ้มซ้ายครับแล้วก็ตามด้วยเข่าครับโอ้ชุดนี้ดีครับ
โอ้วันนี้ขยันจริงๆครับ การออกอาวุธของแพนเค้กครับ นี่พยายามเด้งสู้ครับแล้วก็พลิกเอาเพชรศรีนินลงไปอยู่ข้างล่าง โอ้โหแข้งซ้ายดีครับลูกนี้แพนเค้ก อ่ะลุยกันต่อครับยกที่สอง
โอ้เห็นหน้าหวานๆอย่างนี้นี่ดุจริงๆครับแพนเค้ก จับอ่าแล้วครับวงในมาแล้ว
แม่เริ่มจะแผลงฤทธิ์นะครับตอนนี้เพชรศรีนินมาแล้วครับแข้งขวา
หวดคืน รัด ตีได้ไหมอืมเพชรศรีนิน
โอ้โห ยอมซะที่ไหนครับแพนเค้กวันนี้
โอ้
โดนยังไงเอาคืนแบบนั้นเลยครับแข้งขวามาครับเพชรศรีนิน โยกรอจังหวะครับแพนเค้กจิ้มลำตัว
โอ้ยหมัดซ้ายตี โอ้วงในดูจะทำได้ดีกว่าครับแพนเค้ก
สูสีจริงๆครับคู่นี้เตรียมตัวมาดีทั้งคู่
โอ้โอ
โอ้ย
้ย
ไม่เป็นไรครับแม่
โอ้มีขยมอีกต่างหากครับ
มาเป็นชุดเลยครับ
โอ้ขณะที่แข้งซ้ายหน้าของเพชรศรีนินก็ทำงานได้ดีครับโอ้แต่วงในนี่ครับ
โอ้จังหวะกำลังเข้าเบรกเลยครับแพนเค้กลุยแหลก
โอ้โหดูหน้าตาครับมุ่งมั่นมากครับแพนเค้ก โอ้ยตี โอ้เพชรศรีนินทำไมดูนิ่งๆไงครับ
โอ้แบบนี้นี่แพนเค้กได้ใจเลยนะครับ
แตกหรือเปล่าครับ
เอาโห โหสีแดงมาเลยครับ
โอ้ถึงว่าครับ โอ้ยแพนเค้ก
โอ้เหมือนจะตื้อไปเลยนะครับเพชรศรีนินครับ
ขณะที่แพนเค้กนี่ดูได้ใจเลยครับ
โอ้เห็นเลือดแล้วใจมันคึกคักเลยครับ
โอ้ยใต้ตาด้วยครับเพชรศรีนินครับ โอ้ทีมงานก็บอกว่านิดเดียวครับไม่เป็นไรครับโอ้แต่
แต่ แต่ใต้ตาขวาของแพนเค้กนี่ก็มีบวมๆขึ้นมาครับ เนี่ยทีมงานก็บอกก็เรียกว่าอย่าให้ทางด้านของเพชรศรีนินเสียขวัญเลยครับแผลนิดเดียว ไม่โอ้โห แรงยังมีครับเพชรศรีนิน แม่ป้ายหน้าครับป้ายหน้าตี แม่ทีมงานเขาบอกครับอีกสามสิบวิสามสิบวิครับ
โอ้แพนเค้กครับแหมวันนี้นี่โอ้ศอกคมครับโอ้โหต้องปาดเลือดครับเพชรศรีนินโดนอีกแล้วโอ้แกก็พยายามจะเน้นโจมตีไปที่พี่แผลเดิมครับ
ผมไม่แน่ใจว่าฟันซ้ำไปที่แผลเดิมหรือเปล่าแล้วมันกว้างขึ้นไหม เพราะตอนนี้เลือดออกเยอะจริงๆครับ
โอ้แค่ โอ้แข้งขาดูอ่อนแรงลงไปเลยครับสำหรับเพชรศรีนินครับ โอ้ยฟันอีก
โหโหดจริงๆครับ
โอ้โห
แม่ก็โหดก็โหดบนเวทีครับเอาส่งท้ายครับ
โอ้เดินเสื่องเลยครับเพชรศรีนิน ไม่แน่ใจครับว่าเคยแตกมาก่อนหรือเปล่าครับโอ้ตกใจเลือดตัวเองหรือเปล่าครับ ดูภาพช้าครับนี่ครับจับ ตีแล้วก็เททิ้งไปครับ นี่เป็นจังหวะดวลแลกกันครับ ปักศอกครับ
โอ้โห
เนี่ยครับ โอ้เห็นเห็นเลยครับ
แม่เร็วจริงๆครับ แล้วก็ป้ายหน้า อ่ะต้องรวบรวมสติรวบรวมสมาธิกลับมานะครับเพชรศรีนินครับ
อืมขณะที่แพนเค้กนี่คุมแล้วครับ จังหวะเหนือกว่าแล้วครับ
แล้วเดินขู่เลยครับแพนเค้ก อ่ะให้เพชรศรีนินเดินมาบ้างครับ แข้งขวาได้ครับโอ้แต่ว่าเจอหมัดขวาสวน
แล้วก็ที่สำคัญพยายามย้ำที่แผลเดิมครับโอ้โห ร้ายจริงๆครับแพนเค้ก
โอ้ดูภาษากายนี่มั่นใจจริงๆครับแพนเค้ก ต
ลัด
ี
โอ้ดูป้ายหน้าครับ
โชว์ลูกแข็งแรงให้เห็นเลยครับ วนออกข้างๆครับรอออกอาวุธโอ้โหดึงหลบครับ
โอ้โห
เข้ามารวบตี โอ้เริ่มจะเก็บอาวุธแล้วครับแพนเค้ก ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสีย
เตะติดบังอีกครับเพชรศรีนินครับโอ้ดูจะทำอะไรก็ดูจะไม่ค่อยเป็นใจแล้วครับเพชรศรีนิน
มันขาดขาดเกินเกินเลยนะครับจังหวะ
ทีมงานก็บอกให้ซ้ายยาวครับ
อ้าวยาวจริงไหมยาวจริงไหมต้องออกครับออกให้เห็นหน่อย
อ่ะมาครับแข้งซ้ายยังมีอยู่ครับแต่แพนเค้กล็อกขยมโอ้โหแล้วก็ตีอีกทีหนึ่ง โอ้โหจังหวะรัดขยมขยมแกนี่ทำได้ดีครับแพนเค้ก
ก็ยังเดินนะครับเพชรศรีนินครับยังไม่ยอมแพ้ เข้ามาแข้งขวาดีครับ พอเข้าใกล้เนี่ยโอ้โหแพนเค้กนี่กอดมับเลยครับ มันก็ทำให้การออกอาวุธที่มันลำบากเข้าไปอีก
โอ้ย โอ้มีปากศอกก็มีอีกตีเข่าอีกโอ้ดูรัดเนี่ยครับสามเหลี่ยมสะพายแร่งครับแพนเค้ก
โอ้ก็เสียวเลยครับศอกของแพนเค้กครับถูไปไถมาเดี๋ยวมันจะมีอีกแผลเลยครับ แข้งขวาดีครับเพชรศรีนินครับเดินเข้าไปตี แม่ก็ได้แค่ทีเดียวเลยครับ
ต้องต่อเนื่องกว่านี้หน่อยครับเพชรศรีนินครับ โอ้แพนเค้ก เสียบอ่ะโดนแข้งขวาเพชรศรีนินครับเด้งตี โอ้ดูรัดนะครับ
โอ้โชว์ลูกแข็งแรงเลยครับพยุงเข้าเชือกเลย
โอ้แต่งตัวนี่รัดคอแน่นมากครับแพนเค้ก
ลูกนี้ไปอยู่ข้างล่างครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เสียหายอะไรครับ โอ้บวกตี
โอ้โหทีมงานของเพชรศรีนินนี่ก็กระตุ้นจน หยาดหยดสุดท้ายเลยครับ ตี ได้เสร็จแล้วก็บิดพลิกลง้ไปอีก
โอ ย โอ้ดูแววตาเพชรศรีนินนี่ละห้อยเลยครับ โอ้แต่อาวุโสน้อยกว่าสองปีครับแพนเค้กครับสิบแปดกับยี่สิบครับ
โอ้โหความน่ารักของกีฬามวยครับดูภาพช้าครับ
นี่ครับหลุดก็โดนทำโทษเลยครับเพชรศรีนิน แข้งซ้าย เตะขวา โดนแข้งซ้ายคืน
โอ้เพชรศรีนินนี่ เตะแพนเค้กนี่ไม่สะเทือนเลยครับ
นี่ครับ
โอ้โห
เตะ ก็เตะได้ครับแต่โดนดูครับรัดแล้วก็ขย่มทิ้งน้ำหนักตัวลงไปครับแพนเค้ก
สำหรับคู่แรกครับ ผู้ชนะได้แก่ And the winner is นักชกในมุมน้ำเงิน
แล้วก็เป็นแพนเค้กครับ สาวจากนครพนมครับวันนี้ครับหลากหลายกว่าและศอกคมมากๆเอาชนะคะแนนไปได้ครับ